เดี๋ยวพร้อมแล้ว60วินาทีไปครับไปเชียร์หน่อย
เลยมาเลย โอ้โหโอ้โห
เชียร์หน่อยเร็วโอ้โหโอ้โห
โอ้ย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 โอ้โห
เร็วมาก เฮ้ยแก้วโอ้โห
โอ้โห
หนึ่งแผ่นไปแล้ว
เร็วมากเร็วมากโอ้โอ้โอ้
เชียร์หน่อย FC
โอ้ยทำไมเร็ว้จัง
เอ ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยแก้วแก้วอย่ากัดหูกัน อย่ากัดหูกันโอ้โหเฮ้ยอย่ากัดหูไอ้เฟ่เฟ่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่ากัดคางกัน
โอ้โห อย่าอะไรเนี่ยผ่านไป 30 วิเร็วมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งเร็วจังเลยอ่ะโอ้
โอ้โหกัดคางกันด้วยอ่ะมา
ไม่ปล่อยด้วยมีการไม่ปล่อยด้วย
เร็ว เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
วิ่งเร็วจังเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณผู้ชมครับงานนี้แก้ว
แกหามุมไม่ได้แกหามุมไม่ได้
กัดหูเลย อ้าว อะไรเนี่ยพี่ครับผมว่าเร็วเกินไปหรือเปล่าเอาครับตอนนี้
เออ นั่นสิ นั่นสิดูได้ดู
15 วิ 10วิสุดท้าย
ด เออ
10วิ
10 วิแล้วนะ10
10วิ mouth to mouth
วิแล้ว เร็ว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 
mouth โอ้โห
เร็ว
โอ้โห4 3 2 1หมดเวลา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  นี่เอากระดาษมาเอากระดาษมานับเร็วโอ้โห